สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยชนะศรีธุระวานิชหรือทุกคนรู้จักกันในชื่อของหมอโต้งบ้านบางนาคลินิกครับผม เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เข้ามามีบทบาททางการแพทย์นะครับ ซึ่งใช้ตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวก๊าซที่ใช้ในการดันตัวยาเข้าสู่ชั้นผิวหนังนะครับ โดยที่ตัวยาที่ถูกผ่านตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจะถูกปรับให้เป็นระดับไมโครนะครับ แล้วก็ซึมเข้าสู่ชั้นผิวหนัง และก็ออกฤทธิ์ตามปกตินะครับ โดยการที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะทำให้ตัวชั้นผิวนะครับได้รับความเย็นแล้วก็จะช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาหลักวินาทีนะครับ ก็ด้วยนวัตกรรมนี้นะครับก็จะช่วยทำให้คนไข้นะครับสามารถทำ procedure ต่างๆนะครับทั้งทางด้านหัตถการนะครับทำด้านทางทรีทเมนต์นะครับก็จะช่วยทำให้ คนไข้นะครับอาการเจ็บน้อยลง ลดการอักเสบของผิวหนังได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หัตถการเสร็จได้เร็วขึ้นด้วยครับผม โดยโหมด Boosting เป็นหลักครับผม ซึ่งหรือก็คือ Drug Delivery นะครับ โดยการปรับตัวยานะครับให้เป็น Crystalline Microparticle นะครับ และใช้เทคโนโลยี Supersonic Speed นะครับนำตัวยานะครับเข้าสู่ชั้นของ Dermis นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเครื่อง meso เครื่องอื่นๆนะครับ แล้วก็แตกต่างจากเลเซอร์ตัวอื่นๆนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีความร้อนนะครับ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีเข็มนะครับ แต่ตัวนี้ Targetcool นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นความเย็นนะครับ ด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้ตัวสารยานะครับ สารอาหารนะครับ เข้าสู่ชั้นผิวในชั้น dermis ได้นะครับ โดยความเย็นนะครับ ซึ่งผลของการที่เป็นความเย็นนั้นจะออกฤทธิ์ทำให้ตัวรูขุมขนนะครับ มีความกระชับขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้รู้สึกสบายตัวผิวมากขึ้นนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับค่อนข้างมีความ practical นะครับในการใช้งานนะครับ และด้วยความที่มีมาตรฐานของ US FDA นะครับ ก็ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ และการออกแบบของตัวเครื่องนะครับ ตัว hand grip นะครับรองรับตามหลักของสรีรศาสตร์ครับผม Non Needling New Technology Drug Delivery ครับ